ฝึกภาวนากันเป็นเรื่องเป็นราวนะนี่นะ จึงเริ่มแต่ตื่นนอนมาแล้วนะ โดยเฉพาะพระ ใหม่พระนวกะเรานะ ตื่นมาทำความรู้สึกตัวก่อน นอนอยู่ท่าไหน ลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้อาการก้าวย่าง แม้กระทั่งไปบิณฑบาตนะก็ ให้ทำความรู้สึกตัวไปนะ อย่าให้เป็นหนี้ชาวบ้านเขานะ ทุกก้าวย่างรู้สึกตัวไปรู้อาการที่ร่างกายเคลื่อนไหวอาการที่เท้ากระทบกับพื้นอะไรเงี้ย โดยเฉพาะถ้า ไม่เคยถอดรองเท้าเดินก็จะเจ็บเท้าแล้วนะ สายบิณฑบาตสองสายนะ ผู้สูงอายุก็ไปเดินสายในบ้านก็แล้วกันนะ บ้านวังหินเนี่ยนะเดินไม่ไกลนักนะ หนุ่มๆก็ไปเดินสายแม่ธรณีทอง ไกลหน่อย แล้วก็รถลาเยอะนะหูตาดีๆก็ คนไปสายโน้นนะ นะ แล้วก็ ระมัดระวังไอ้พวก เศษแก้วแตกอะไรพวกนี้นะตามข้างถนนใหญ่เนี่ยมักจะมี นะ เดินไปก็สำรวมนะ มองไปชั่วแอกนะสำนวนบาลีว่างั้น คือก้มลงมองไปข้างหน้านะอาจจะคอตั้งตรงแต่ว่าสายตามองดูมองต่ำ ไม่ล็อกแลกหันซ้ายหันขวานะ แสดงอาการสำรวม สำรวมระมัดระวังไอ้คำว่าสำรวมจริงๆคือ นะภาษาบาลีคำว่าสังวรณะนะสังวรนะ นะ สำรวมไม่ใช่สำรวมเฉพาะตาอย่างเดียวตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คำว่าอินทรียสังวร นะคือสำรวมอินทรีย์นะภาษาบาลีว่าอย่างนั้นอินทรีย์6อย่างนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่นะ ตาเป็นใหญ่ในการดูหูเป็นใหญ่ในการฟังอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้เป็นศีลนะ อินทรียสังวรศีลเนี่ยนะเป็นศีลสำหรับนักภาวนานะ นะ ไม่ใช่ ไปปิดหูปิดตาไว้นะแต่ว่าเปิดหูเปิดตานะ แต่ว่าให้มีสติสัมปชัญญะไปรู้อยู่ แม้กระทั่งมีความคิดโผล่ขึ้นมาก็รู้ว่ากำลังคิดนะ รู้ทันความคิดแต่ไม่หลงจมไปกับความคิดปรุงแต่งทั้งหลายนะ ใหม่ๆก็ยากหน่อยแต่พอฝึกบ่อยๆเข้ามันก็จะชำนาญขึ้นมาเอง คิดรู้ว่าคิดนะ อย่าไปรู้ว่ามันคิดเรื่องอะไรนะส่วนมากใหม่ๆก็ พอคิดก็รู้ละนะมันคิดเรื่องอะไรตามมันไปแล้วนะ ก็ถูกความคิดลากไปแค่นั้นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าคิดรู้ว่าคิดเนี่ยความคิดจะสั้นลง วันหนึ่งเราคิดกันเป็นหลายหมื่นเรื่องนะ ปรุงแต่งไปสารพัดนะ พระเราก็ไม่พ้นเรื่องของไม่สตรีก็สตางค์อยู่สองเรื่องนะ แต่คุยกันก็คุยกันเรื่องกินกามเกียรตินะไม่พ้นสามเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นคุยให้น้อยนะโดยเฉพาะใครที่นอนอยู่ที่เดียวกันนะ ระมัดระวังคำพูดนะที่พูดไปพูดมาก็กระทบกระทั่งกัน นะ จริงๆแล้วไม่อยากจะให้ไปอยู่รวมกันอย่างนั้นนะแต่ว่า มันจำเป็น <laughs> ไม่มีที่ให้อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจะบวชตามอีกสององค์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ นะ พูดให้น้อยนะรู้สึกตัวให้มาก นะมีเวลาก็ภาวนาเองนะถ้าไม่ เหน็ดเหนื่อยอะไรมากจนเกินไปนักเนี่ยนะฮะ นะรู้สึกตัวไปเข้ามาภาวนาไม่ใช่มานั่งหลับตาอย่างเดียวนะ ทำความรู้สึกตัวนะเจริญสติสัมปชัญญะอย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน นะการเจริญสติสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นพื้นฐาน ของการภาวนาถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะนะสมถะก็ไม่ใช่วิปัสสนาก็ไม่ใช่สักอย่าง นะ นี่มันนั่งหลับสลึมสลืออยู่เนี่ยไม่ใช่ทั้งวิปัสสนาทั้งไม่ใช่ทั้งสมถะ แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ต่อให้เดินอยู่วิ่งอยู่นะก็เป็นการภาวนานะ ในอย่างที่เราเรียกปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้แปลว่าต้องมานั่ง สมาธิอยู่อย่างเดียวนะ กวาดวัดก็ปฏิบัติธรรมได้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่นะ ล้างจานก็ปฏิบัติธรรมได้แม้กระทั่งโยมเอาภัตตาหารมาเลี้ยงนะโยมกำลังปฏิบัติธรรม นะเพียงแต่ว่ามันเป็นธรรมะในระดับไหนแค่นั้นเอง นะโยมใส่บาตรทุกเช้านะโยมก็ปฏิบัติธรรมนะ มันจะติดอยู่ในคำพูดติดอยู่ในรูปแบบอะไรเกินไปนัก นะ มันล้างห้องน้ำอาบน้ำปฏิบัติธรรมได้ทั้งนั้นนะจะอุจจาระปัสสาวะถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่นะ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม นะมันทำให้เป็นนิสัย นะศึกขาลาเพศไปแล้วเนี่ยมันจะได้นิสัยใหม่ๆกลับไปนะ นิสัยที่จะไม่ไปจมอยู่กับความทุกข์ความคิดอะไรของตัวเอง ความวิตกกังวลอะไรนะ วันก่อนสามเณรมา รายงานว่าถ่ายมาเป็นมูก เป็นเลือดอะไรเงี้ยนะ สามเณรนี่เป็นคนประเภทวิตกจริตอะไรนิดอะไรหน่อยก็เอาไปปรุงแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดนะบวชมาเป็นพรรษาแล้วก็ยัง นะปฏิบัติอะไรไม่รู้เรื่องนะนั่งสมาธิก็หลับอยู่ตลอด นะเลยไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย ไม่รู้ทันความคิดของตัวเองนะ แต่ละคนก็จะมีจริตนิสัยแตกต่างกันไปนะ คนที่คิดเยอะนะแล้วก็จมอยู่กับความคิดเนี่ยก็จะเครียดง่ายพอเครียดง่ายโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นก็ตามมานะ เพราะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วที่จะต้องไปฝึกฝนตัวเอง นะ อย่าอยู่กับความคิดนะแต่ให้รู้ว่ากำลังคิดนะคิดรู้ว่าคิดฟุ้งรู้ว่าฟุ้งนะ รู้เฉยๆนี่แหละไม่ต้องไปทำอะไรมากไปกว่านั้นอย่าพยายามไปห้ามความคิดไปห้ามความฟุ้งห้ามไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะ ยิ่งห้ามยิ่งคิดอยู่อย่างนั้น นะ 2-3 วันแรกเนี่ยก็จะลำบากหน่อยเวลาภาวนานะไม่ง่วงก็ฟุ้งไม่ฟุ้งก็ปวดอยู่แค่นั้น นะพอผ่าน3 วันไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มสงบ เริ่มมีใจ ตั้งมั่นขึ้น นะมั่นคงขึ้นโฟกัสอะไรได้ง่ายขึ้นอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญคือ ใครที่เอาโทรศัพท์มือถือมาเนี่ยก็วางหน่อยไม่ใช่ไปอยู่กับมันทั้งวี่ทั้งวันนะ ดูได้แต่ว่า เลือกดูหน่อย อะไรที่จะก่อให้เกิดอกุศลก็อย่าไปดู นั่นนะเรามีเวลาอยู่แค่นี้ถ้าเป็นต้องอาบัติหนักขึ้นมามันจะยุ่งไม่ใช่อะไรนะ โทรศัพท์นี่ฆ่าพระมาเยอะแล้วนะ คุยกับสีกาอย่างเงี้ยนะ คุยไปคุยมาเกิด นะ จิตราคะขึ้นมาเนี่ยเกิดความกำหนัดขึ้นยินดีขึ้นมาเนี่ย พูดไปพูดมาก็จะไปจีบกันเข้านะก็จะเป็นอาบัติหนักขึ้นมานะอันตรายนะ มันวางได้ก็วางนะ ไม่จำเป็นก็อย่าพูดคุย หรือไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะ แม้กระทั่งไลน์คุยกันนะเดี๋ยวนี้มันอาบัติง่ายจะตายนะอันนี้ก็ เตือนกันเอาไว้นะฮะ ขีดเส้นให้กับตัวเองอย่าก้าวข้ามเส้นนะเราเป็นพระเนี่ยเรามีกรอบของธรรมวินัย เป็นกรอบอยู่ นะคือถ้าอยากจะเป็นพระที่ดีก็ต้องอย่างนั้นนะ ถ้าอยากจะเป็นพระก็เลวราชก็ตามใจแค่นั้นแหละ นะไม่มีใครบังคับเราได้หรอกนะเราโตกันแล้วทั้งนั้น นะ การบวชทีนึงก็อย่าให้ขาดทุนนั่นแหละ อย่างน้อยก็ให้เป็นบุญจริงๆนะเป็นบุญติดตัวเราไปเดี๋ยวนี้บวชก็ไม่ง่ายแล้วนะ บวชก็ไม่ง่ายจะอยู่ในชีวิตความเป็นพระก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่จะเป็นพระที่ดีนะแต่จะเป็นพระกินกินนอนนอนวันวันนึงอันนั้นง่าย นะแต่ว่าเป็นพระหรือเปล่าไม่รู้นะอีกเรื่องนึงนะ มีเรื่องเล่าในคัมภีร์อรรถกถาว่า นะ นรก กระทะทองแดงเนี่ยนะฮะ นะมีราว สำหรับเอาผ้าพาดไว้เนี่ยใหญ่เท่ากับ นะต้นตาลนะเป็นราวเหล็กนะเต็มไปด้วยจีวรของพระเหมือนกัน นะผ้าเต็มไปหมดก่อนที่นายนิรยาบาลจะจับโยนลงกระทะทองแดงนี่นะ เพราะพระเณรนี่แหละตกนรกง่ายกว่าชาวบ้านเยอะนะ เพราะอะไรเพราะว่าพอเราบวชเข้ามานะในพระศาสนานี้แล้วเนี่ย นะ ถ้าเราไม่มีความสำรวมระวังเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เรากำลังเป็นมหาโจรปล้นพระศาสนานะ โยมก็มองเราด้วยความศรัทธาเลื่อมใสคิดว่าบวชมาแล้วจะเป็นพระที่ดีตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะกลายเป็นว่ามาหลอกลวงโยมเลี้ยงชีพอยู่อย่างเงี้ยนะ เอาเปรียบโยมนะ สะดวกสบายมันกินกินนอนนอนวันวันหนึ่งพอให้รอดตัวไปอย่างเงี้ยนะ นะเขาบอกว่าไปตกนรกกันเยอะอย่างเงี้ยนะ อันนี้ แม้จะเป็นที่เรื่องที่กล่าวไว้ในคัมภีร์อรรถกถาแต่ว่า ถ้าเราสังเกตดูเราก็จะเห็นว่าสภาพจิตของเราเนี่ย นะตกนรกหรือไม่ก็เป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ง่ายมากนะเวลาเป็นพระเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามีเวลาว่างมาก นะ พอมีเวลาว่างมากก็คิดเยอะทีเนี้ยนะ เดี๋ยวคิดถึงสีกามั่งนะไอ้ที่ไม่เคยคิดมันก็จะเริ่มคิดแล้ว นะเคยมี บางคนมาเล่าให้ฟังนะนอนอยู่กับเมีย แต่งงานมา20 กว่าปี นะหมดอารมณ์เรียกว่าแทบจะหมดอารมณ์ทางเพศไปแล้วนะ ไม่ได้ยุ่งกับเมียมาตั้งนานแล้วแต่พอมาบวชมันคิดถึงแต่เมียร่ำไรราคะเกิดทั้งวี่ทั้งวันนะมันเป็นอย่างนั้น นะมันชอบเป็นอย่างนั้นนะ มันจะปรุงแต่งไปในเรื่องของกามฉันทะเนี่ยเยอะ นะเพราะฉะนั้นก็เป็นระวังใจตัวเองอย่าปล่อยให้ จมอยู่กับความคิดนะ ตอนเดี๋ยวเช้านี้เราจะออกบิณฑบาตกันนะ ทีนี้บิณฑบาต ของเราเนี่ยเราจะมีบทให้พรโยม นะที่จริงแล้วเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ให้พรในตอนบิณฑบาตกันหรอกนะ ช่วงหลังๆเริ่มมีพระ นะมาเป็นพระคันตุกะนะแล้วก็ไปให้พรโยมนะ โดยเฉพาะหลวงตามาจากที่อื่นนะพอให้พรโยมโยมก็ติดเป็นนิสัยนะเดี๋ยวนี้เลยกลายเป็นทั่วประเทศไปแล้วนะ ก็อาจจะมีบางที่ที่ท่านไม่ได้ให้พรนะ แต่นี้พอเป็นอย่างนั้นก็กลายว่าบางทีพระต้องอาบัติทุกเช้าเราจะเคยอ่านข่าวพวกนี้นะพระยืนให้พร นะเป็นอาบัติอย่างนี้เป็นต้น นะแต่นี้คำว่าให้พรของโยมเนี่ยหมายถึงว่าแสดงธรรมกับผู้ที่ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้นะพระยืนแสดงธรรมพระโยมนั่งอยู่อย่างนี้นะ อันนี้เป็นอาบัติ นะโดยเฉพาะบทอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนนะบทที่พระให้พรกันเนี่ย นะ ซึ่งมันเป็น คำสอนนะมันไม่ใช่บทให้พรนะมันเป็น มาจากพระสูตรหนึ่งนะที่พุทธเจ้าแสดงเอาไว้นะแต่เขาก็ครูบาอาจารย์ท่านก็มาตัดรวมๆกันเป็นบทยถาสัพพี ที่พระให้พรกันเพราะที่นี่ก็จะหลีกเลี่ยงบทให้พรพวกนั้น นะเราก็จะใช้ นะบทที่เขาให้พรจริงๆไม่ใช่บทแสดงธรรมนะ อยากจะให้เราเปิดหนังสือหน่อยนะเปิดหน้า170ดูหน่อย จะได้รู้ว่าเวลาให้พรเขาให้พรอะไรกัน นะ หน้า170บรรทัดที่8นะ จะเห็น ที่เขียนไว้นะบรรทัดที่8 170นะ เขียนไว้ว่าสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒี นะผมเป็นคนขี้เบื่อนะ เวลาให้พรก็จะดูว่าถ้าโยมใส่บาตรอยู่ คนสองคนก็จะให้ บทสั้นๆว่ารัตนัตยานุภาเวนะซึ่งไม่มีอยู่ในหนังสือนี้หรอกนะในความเป็นนักบาลีก็มาแต่งเอาเองนะ มาจากไหนมาจากไอ้บทพระวัตถุศัพท์ข้างล่างนะ วัตถุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตานะปกติแล้วก็จะให้ว่าสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สามอันนี้เอามาย่อนะสัพพพุทธาธัมมาสังฆาเนี่ย มาย่อเป็นรัตนัตยาซึ่งแปลว่าพระรัตนตรัยนั่นแหละนะ รัตนัตยานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตเอาสั้นๆแค่นี้ นะถ้าเป็น โยมใส่บาตรคนสองคน ถ้าใส่สามคนก็จะให้ นะ ทั้งหมดเลยสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะนะแต่ถ้าใส่4คนก็จะเลื่อนไปข้างบน นะเวลาที่8นับลงมาจากบนนะสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทถีภวันตุเต ชีวสิทธีนะไม่ใช่สิทถีนะ ออกเสียงให้ถูกนะเดี๋ยวนี้เราอ่านภาษาไทยกันไม่ค่อยจะถูกกันนะ ถอถุงถอฐานอะไรพวกนี้ออกเป็นถี โถถาอะไรพวกนี้นะถ้าเป็นทอทงทอผู้เท่าทอนางมนโทอะไรพวกนี้นะออกเป็นทีเป็นทาเป็นโทอย่างเงี้ย นะ อันนี้คือบทที่เราใช้ให้พรเพื่อ ป้องกันไม่ให้พระเป็นอาบัตินี่แหละเรื่องนะมีอยู่แค่นั้น นะ แต่ไม่ใช่บท อภิวาทนสีลิสะนะถ้าใช้ที่ไรก็อาบัติกินทุกทีนะถ้าเป็นบทนั้นนะยกเว้นว่านั่งให้พรนี่ไม่เป็นไร นะแต่ไปยืนให้พรไม่ ควรทำนะ อันนี้คือบทที่เราใช้กันเวลาไปบิณฑบาต นะแต่ว่างๆก็ไปนั่งท่องให้มันจำได้แค่นั้นนะแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ อันไหนที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงแค่นั้นแหละนะ แล้วก็ นะเวลาเดินบิณฑบาตก็ นั่นแหละสำรวมระวังเดินเป็นแถวไป นะเวลาเปิดฝาบาตรก็เปิดให้กว้างๆหน่อยนะระวังผ้าจีวรที่จะไปคลุมอยู่ครึ่งนึงเวลาโยมใส่บาตรก็ใส่ลำบาก เวลาโยมใส่บาตรก็มองดูแต่ในบาตรอย่างเงี้ยนะ อย่าไปมองดูหน้าอกโยมนะ <laughs> นะเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปใหญ่นะ นะ มองดูแต่ในบาตรของเรานะ นะ แต่ระวังฝาบาตรจะร่วงแค่นั้นแหละบวชใหม่เนี่ยมักจะฝาบาตรร่วงอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะ มันจะมีสายล็อกอะไรอยู่นะแต่ถึงเวลาบิณฑบาตจริงมันต้องถอดออก นะถ้าเรามีสติอยู่มันก็จะไม่ร่วงหรอกนะมีน้อยรายที่จะไม่ร่วงเท่าที่เห็นมาเนี่ยนะ นะระวังนิดหนึ่งสมัยก่อนนี่ถ้าฝาบาตรหล่นหน้าบ้านชาวบ้านนี่ก็ถือว่าสวยนะ บางทีเขาเชื่ออย่างนั้นนะ พระต้องไปยืนขาเดียวท่องอิติปิโส108จบ <laughs> สมัยก่อน นะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วล่ะนะแต่ว่า นะ ก็ไม่ควรจะให้มันร่วงนะมันบ่งบอกถึงความขาดสติ นะของเรานะเพราะฉะนั้นก็ นะถ้าเรามีสติอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่ร่วงนะ นะอากาศร้อนๆนี่ก็เดินก็ไม่ค่อยเจ็บเท้าเท่าไหร่นะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจะทรมานหน่อย นะยิ่งบางทีที่อากาศหนาวมากๆแถวภาคเหนือนี่เหมือนกับเดินเหยียบบนแผ่นน้ำแข็งเนี่ย เหยียบก้อนกรวดทีนี่เข่าอ่อนนะ ผวานะ นะอันก็เดินด้วยความระมัดระวังก้มมองดูข้างหน้าเนี่ยมันจะได้ไม่เราไม่ไปเหยียบเศษขวดเศษแก้วอะไรเนี่ย นะแล้วถามว่าเอ๊ะถ้าพระเดินใส่รองเท้าบิณฑบาตได้ไหม มันก็ไม่ได้มีข้อห้ามตรงไหนหรอกนะ นะแต่ว่าในเมืองไทยเรานะเรามีค่านิยมอย่างนี้นะพระ ถอดรองเท้าเวลาไปเดินบิณฑบาตก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งก็ทำให้เรามีสติระมัดระวังตัวมากขึ้น นะบางที่ที่ อันตรายจากเศษขวดเศษแก้วมากๆรถลาเยอะนะเคยไปเห็นแถวสระบุรีแถวนี้พระเดินใส่รองเท้าบิณฑบาตกัน นะแม้กระทั่งวัดเราเองนะบางองค์ก็ นะเป็นโรครองช้ำอย่างเงี้ยก็อนุญาตให้ใส่รองเท้าบิณฑบาตนะ โยมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่ามันก็ดูไม่งามนะ ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นก็ ถอดรองเท้านั่นแหละนะจะได้ระวังตัวเอง นะใส่รองเท้ามันก็หันซ้ายหันขวามองดูโน่นดูนี่เพลิดเพลินไปเรื่อยเปื่อยไปแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะใช้กัน ในเวลาบิณฑบาตนะ เวลาขบฉันก็ มีสติรู้ขณะเคี้ยวขณะกลืนมันจะไม่ติดอยู่ในรสอาหาร นะวันแรกๆก็จะงงนะผ่านมาหลายวันแล้วก็น่าจะตักได้พอดีแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้ฉันมื้อเดียวนะครับฉันมื้อเดียวนะจะทำให้ นะไม่ง่วงเวลาภาวนานะ ยกเว้นเราจะต้องฉันยาเป็นประจำอย่างเงี้ย นะ ก็ให้เตรียมอาหารเพลไปส่วนตัวแล้วก็ไม่ควรจะเตรียมเยอะแล้วถ้าจะต้องฉันยาจริงๆ นะพอรองท้องนิดหน่อยพอแล้วนะ ที่นี่จะไม่ได้จัดอาหารเพลถวายยกเว้นว่ามี ญาติโยมภาวนาไว้ว่าจะมาถวายเพลอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่ได้ห้าม นะ แต่ก็ไม่ควรจะมีบ่อยมีบ่อยก็น่ารำคาญนะมันกลายเป็นว่า กินเช้าฉันเช้าเสร็จก็ง่วงไปยันเพลฉันเพลเสร็จง่วงไปยันเย็นหลับทั้งวันไม่ได้เรื่องอะไรเวลาปฏิบัติ นะ ที่จริงน้ำปานะเราอะไรก็เยอะแยะอยู่แล้วนะ ไม่ได้ขาด มีแต่เกินด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นก็ฉันให้มันพอดี นะวันแรกๆเนี่ยสังเกตดูถ้ามันง่วงซึมสลึมสลืออยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยลดอาหารลง วิธีการฉันของพระเจ้าเนี่ยก็คือ นะฉันไปจนรู้สึกว่าถ้าดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วเนี่ยจะอิ่มพอดีอะไรเงี้ย ให้ฉันแค่นั้นอย่าไปฉันจนอิ่มเลยถ้าอิ่มเลยพอดื่มน้ำเข้าไปทีนี้จุกแล้ว นะหรือพระเจ้าสอนให้ฉันเหมือนกับพ่อแม่ที่กินเนื้อลูกเวลา เดินผ่านทะเลทรายแล้วลูกตายอย่างเงี้ยนะ กินเนื้อลูกเพื่อประทังชีวิตนะคงไม่ได้กินด้วยความอร่อยอร่อยนะ เพราะใช้วิธีการอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน